ความผูกพันแล้วก็จดจำใน ชื่อเว็บไซต์ของเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผมอ๋อ
แล้วเลยทำให้ลูกค้าเขา กลับมาซื้อสินค้าจากทางร้านเราได้
แสดงว่าพอคนเข้ามาบ่อยปุ๊บเริ่มจำแล้วอ๋อ chic-choice.com นี่คือเว็บที่ฉันต้องมาบ่อยๆ
ใช่ครับ chic-choice.com ใช่ครับ
.com โอเคคราวนี้ถามว่ากลเม็ดอะไรไหมครับที่ทำให้เรายอดขายเพิ่มขึ้นแล้วคนเขายังต่อเนื่องนอกจากกิจกรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ส่วนใหญ่ ในความคิดส่วนตัวนะครับ
ครับ
ผมคิดว่า ไม่ว่าจะโลก ความเป็นจริงหรือโลกไซเบอร์
ครับ
ต้องใช้ความเอาใจใส่ในการลงข้อมูลใหม่ๆอยู่อย่างสม่ำเสมอ
อืม ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาดูสินค้าแล้ว ได้เข้ามาดูของในเว็บไซต์แล้วไม่รู้สึกเกิดอาการเบื่อเข้ามาเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมแต่เขาจะเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ๆตลอดเวลาเขาสามารถเข้ามาดูได้อยู่เรื่อยๆอาจจะ
อืม อืม ครับ ครับ
อาทิตย์ละครั้ง
อืม
หรือบางคนมาดูทุกวันก็มี
ครับทีนี้เราใช้เวลากับการที่เราต้องนั่งอยู่กับคอมพิวเตอร์ตลอดเวลานั่งทำงานเนี่ยนานไหมครับต่อสัปดาห์เอาสัปดาห์แล้วกันครับ
ครับ ใช้เวลาว่างระหว่างวันมากกว่าครับ
แสดงว่าตัวเองก็ยังทำธุรกิจตัวเองอยู่แล้วด้วยเช่นกัน
ใช่ครับทำธุรกิจอยู่แล้วส่วนตัวเหมือนเดิม
อ๋อ โอ้โหนี่ผู้ฟังนะผู้ชมนะครับโอเคพอดูปุ๊บเนี่ยสำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วอยากจะมีธุรกิจเสริมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือการเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาขายของก็สามารถทำได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยแล้วสินค้าที่ผมขายนี่ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจของผมเลย
บอกได้ไหมว่าธุรกิจตัวเองทำเกี่ยวอะไรครับ
บอกได้นะครับ
ครับผม
ค้าขายเกี่ยวกับร้านทองครับ
อ๋อเป็นร้านทองแต่เปิดธุรกิจขึ้นมาขายสินค้าแฟชั่น
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห โอเคโอเคเลยผมเชื่อว่านี่เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วและอยากจะเสริมธุรกิจขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นเวลาว่างๆแล้วก็เสริมขึ้นมาได้
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับภาพรวมยอดขายเป็นยังไงบ้าง
เดือนแรกนี่ขายไม่ได้เลยเดือนที่สองขายไม่ได้เลย เดือนที่สามเริ่มมาได้ประมาณ หลายหมื่นครับ
หลายหมื่นเลย
ครับ
จากไม่ได้ไม่ได้เลยขึ้นมาทีเดียวหลายหมื่นเลย
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วมองไปข้างหน้าเป็นไงบ้างครับธุรกิจนี้
ก็คิดว่าธุรกิจนี้น่าจะเติบโตไปได้
อืม
ผมว่าเติบโตไปได้อย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยนะครับจะอยู่ทั่วประเทศ
อืม
ลูกค้าบางท่านไม่สามารถที่จะเข้ามา ในกรุงเทพ
อยากเป็นเกาหลีแต่ไม่รู้จะเป็นเกาหลียังไงดีไม่มีเครื่องมือเป็นเกาหลี
ใช่ ใช่ครับ
search จากอินเทอร์เน็ตเลย
ใช่ครับขอแค่มีคอมพิวเตอร์และเข้าอินเทอร์เน็ตได้คุณสามารถซื้อของออนไลน์ได้
อืม
ทั่วประเทศไทย
ครับ
สินค้าก็จะส่งถึงมือท่านไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย
ทีนี้เทรนด์เกาหลีมาแรงมากเลยร้านค้าที่ขายสินค้าเหมือนคุณตั้มเนี่ยไม่ได้มีอยู่ร้านเดียว
ครับ ครับ
เราจะทำให้ตัวเองแตกต่างกับคู่แข่งยังไงได้บ้างครับ อืม
ต้องศึกษาคู่แข่งด้วย
อืม
ครับผม
ครับ
ต้องเข้าไปดูเว็บไซต์ของคู่แข่งที่ขายสินค้าประเภทเดียวกันด้วยครับ
อืมครับผม
ว่าคู่แข่งนั้นเขามี การตกแต่งหน้าร้านแบบไหน
อืม
อ่านยากหรือเปล่า
ครับ
ข้อมูลที่ให้กับลูกค้าครบถ้วนดีพอหรือยังนะครับ
ครับ
แล้วก็มีรูปภาพประกอบเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรูปภาพที่เอาไปประกอบในการขายสินค้า
มีภาพประกอบ อืม
และก็สุดท้ายเลยนะครับเคล็ดลับ ต้องเอาใจใส่ลูกค้า หลังจากที่ได้ออเดอร์มาแล้ว
ครับ
ควรจะมีอีเมลตอบกลับลูกค้า ให้ลูกค้าเขามั่นใจว่า
อืมโอเคครับ ครับ
สั่งของปุ๊บคุณได้รับ อีเมลตอบกลับเข้ามาทันที
คือร้านค้าเนี่ยรู้แล้วพอลูกค้าสั่งซื้อปุ๊บร้านค้ารับรู้แล้วครับว่าโอเคตอนนี้ผมได้รับเงินคุณแล้วผมได้รับออเดอร์คุณแล้ว
ใช่ครับ
เรากำลังจะทำการจัดส่งสินค้าให้กับคุณ
ใช่ครับ แล้วก็ติดตามลูกค้าทุกๆคนเป็นอย่างดีที่สุด
อืม อืม
ครับผม
โอเคงั้นปัจจัยเมื่อกี้ผมสรุปนะครับหนึ่งก็คือถ้าเกิดคนทำธุรกิจออนไลน์นะครับอยากจะประสบความสำเร็จอย่างคุณตั้มเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือคุณต้องอัปเดตสินค้าบ่อยๆนะครับเปลี่ยนแปลงสินค้าเอาภาพสินค้าจริงๆใส่เข้าไปในเว็บไซต์ให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสินค้าจริงๆนะครับสองคือมีการจัดกิจกรรมสร้างความผูกพันระหว่างลูกค้าของเราให้เขารู้สึกสนุกกับการซื้อสินค้าของเรา
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือมีเขาเรียกว่าการติดตามลูกค้าการเอาใจใส่ลูกค้าในการสั่งซื้อของสินค้าของร้านค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โหนี่คือปัจจัยที่น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่ในโลกออนไลน์แล้วอยากจะเพิ่มยอดขายให้กับตัวเองมากขึ้นได้
ครับผม
นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณสรวุฒินะครับศรีคัทมานนะครับหรือคุณตั้มนะครับที่มาให้ข้อมูลวันนี้กับพวกเราด้วยนะครับขอขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคครับ ครับผม ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วง Inno Solution สนับสนุนโดย บริษัทตลาด